3 2 1 0ก่อนอื่นเลยวันนี้คุณกันขามาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับผู้เสียหายที่เป็นประเด็นเมื่อวานร้อนแรงมากก่อนอื่นเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
กับคดีนี้เลยเคสนี้เลยค่ะ
อ๋อครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเขากับคุณแม่ครอบครัวเนี่ยเขามีจังหวะได้ไปเจอพระรูปหนึ่งพระเนี่ยเขาก็ทักว่าตัวของน้องกับครอบครัวเนี่ยดวงตกนะถ้า อยากมีชีวิตรอดต้องแก้ของโดยการที่แนะนำไปให้เจอกับหมอผีคนหนึ่งซึ่งหมอผีคนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางครอบครัวได้เจอเนี่ยก็ทักเหมือนกันต้องรีบแก้ของแล้วไม่แก้เนี่ยตุยแน่นะก็วิธีการแก้ของก็คือเอาผ้าห่อสีขาวใส่เงินไป 16,500 แล้วให้ไปวางตามจุดต่างๆพอวางเสร็จปุ๊บให้หันหลังหันกลับมาเงินหาย ไปแล้วเขาบอกว่าเงินน่ะเผาทิ้งไปแล้วนะครับก็หลังจากที่ เงินหายไป เขาก็ถามอีกว่าเอ๊ะอันนี้พิธีเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยดีไหมเขาก็บอกว่าไม่ พิธีแตก ต้องทำใหม่ ทำใหม่ก็คือคูณ2การแก้พิธีก็คือเอา 16,500 คูณ2เป็น 30,000 กว่ามาใส่ห่อสีขาวเหมือนเดิมแล้วก็ทำพิธีใหม่ทำแตกๆทำแตกๆอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 10-20 ครั้ง จนเป็นหนี้เนี่ย 300,000 กว่า นะแล้วมันที่น่าเจ็บใจก็คือในส่วนของ นอกจากครอบครัวที่เป็นหนี้เนี่ยตัวของน้องเองนะมีการถูกหลอกว่าเนี่ยโดนของอยากให้พ่อแม่มีชีวิตรอดใช่ไหมถ้ารักพ่อรักแม่จริงต้องไปทำพิธีกับเขานะคือพิธี น้ำมันล้างน้ำมันพาย โดยที่พระเนี่ยก็ให้น้องเนี่ย ไปกับตัวของหมอผีแล้วก็ให้พ่อแม่อยู่กับพระนะส่วนหลังจากไปแล้วเนี่ยน้องก็ถูกล่วงละเมิด นะครับแต่อาจจะไม่ลงดีเทลนะแต่หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยนะก็ใช้วิธีการหลอกแบบนี้มาหลายครั้งจนสักน้อง
ค่ะ
สักก็คือเหมือนเป็นการประทับโลโก้สัญลักษณ์ว่า คนนี้เนี่ยได้ทำพิธีน้ำมันพายกับเขาแล้วซึ่งวิธีน้ำมันพายก็อย่างที่เล่าไปนะซึ่ง หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยน้องเขาก็ เจ็บปวดนะเจ็บปวดที่หลังจากที่ตัวเองถูกกระทำแล้วครอบครัวหมดเนื้อหมดตัวนะยังต้องทนเห็นรอยสัก อยู่ตลอดเวลามันเหมือนเป็นแผลที่อยู่ในใจไม่ใช่แค่ตัวน้องตัวพ่อก็ถูกพระสักเหมือนกันตัวของแม่ก็ถูกสักเหมือนกันนะครับ วิธีการสักน่ากลัวเหมือนกัน
ค่ะ
สักเนี่ยเข็มเนี่ยฉีดแอลกอฮอล์ แต่หมึกที่จุ่มลงไป มีการ ประหยัดคือหลังจากที่สมมติจิ้มแม่ไปแล้วหมึกเหลือ
ใช้ร่วมกัน
ใช้ร่วมกันแบ่งคนอื่นอีกอย่างเงี้ยซึ่งทางครอบครัวเขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับแต่ก็ไปตรวจมาแล้วก็คืออาจจะไม่เจอเชื้อแต่ส่วนนี้อาจจะให้ทางคุณหมอหรือให้ทางเรือรักเนี่ยเขาให้ความรู้นะก็คือหลังจากเมื่อวานที่ไปออกโหนกระแสมาเนี่ย ก็เลยติดต่อหาทางพี่ปิ่นนะครับโรงพยาบาลเรือรักเพื่อให้ช่วยลบ รอยสักให้น้องนะเพื่อที่อย่างน้อยก็ ทางคดีความคืบหน้ามันไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่แผลในใจเนี่ยมันต้องได้รับการเยียวยาก็เลยประสานมาทางเรือรักก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับต้องขอบคุณมาก
ซึ่งตอนแรกเลยที่เขามาให้คุณกันช่วยอะค่ะ เราเห็นความผิดปกติของฝั่ง เจ้าอาวาสกับ เจ้าหมอผียังไงไหมคะแล้วก็แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมแบบ
อ๋อ คือ ทางหมอผีเนี่ยหลังจากที่ผมทราบเรื่องนะหมอผีเนี่ย ก็ยังใช้ชีวิตเป็นปกติตัวพระก็ยังบวชอยู่ก็ยังใช้ชีวิตเป็นปกติมีการต้มยาสักให้คนนั้นคนนี้ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมซึ่งทางครอบครัวเขาก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์มันไม่เป็นธรรมกับเขาเลยเพราะว่า เรื่องเนี่ยหลังเขาเป็นผู้ถูกกระทำแต่ทำไมคนกระทำมันลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้ผมก็เลยประสานทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับลงไปในพื้นที่แต่พระเนี่ยจากเป็นพระที่เจอตัวได้ตามเป็นปกติกลายเป็นพระหายากนะครับอยู่ดีๆก็หายตัวไป นะก็ ชาวบ้านก็เริ่มมาเยอะมาเป็นร้อยคนแล้วจะขอเปิดกุฏิเนี่ยทางมีสายโทรศัพท์เข้ามาว่าใครจะเปิดกุฏินี้ เขียนชื่อไว้ด้วยนะจะได้ฟ้องถูกคน ผมก็บอกโอเคถ้าได้เอาแบบนี้ก็เจอกันผมก็ประสานทางท่านผู้บัญชาการภาค 7ท่านผู้การสุพรรณบุรีนะครับท่านรองผู้การแล้วก็ออกจากวัดออกไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นเอง พระถูกสึกเรียบร้อย นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาไปหาเจอกันที่ไหนส่วนทางคดีก็ตอนนี้ได้มีการพูดคุยก็คือมีผู้เสียหายคนอื่นเข้ามาอีก6คน ก็ทางท่านผู้การก็ยินดีรับแจ้งความแล้วก็ในส่วนของน้องหรือส่วนครอบครัวที่ถูกกระทำก็เป็นต่างกรรมต่างวาระไม่ใช่ว่ากระทำ1ครั้ง แล้วจบ1ครั้งไม่ใช่ทำน้อง12ครั้งรับผลที่ต้องรับคือ12ครั้ง ฉ้อโกง20ครั้งผลที่ต้องรับคือ20ครั้ง นะครับนะทางตำรวจก็เร่งดำเนินการให้เต็มที่ครับ
ทีนี้พอเกิดเรื่องเกิดขึ้นมาทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหาย เราจะช่วยเขาอย่างไรได้บ้างคะ
อ๋อครับก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ก็คือต้องรบกวนทางโรงพยาบาลเลอรักรบกวนทางพี่ปิ่นด้วยนะครับอย่างน้อยลบ แผลในใจก่อนนะรอยสักที่อยู่ตามตัวที่บอกว่าเป็นการสักเรียกเงิน สักเรียกทรัพย์สุดท้ายสักมาเนี่ยทรัพย์หมดเลยหมดเนื้อหมดตัวนะรอยเสือที่หลังที่มา สักให้น้องนะครับแล้วก็ของพ่อด้วยซึ่งพ่อเนี่ย เขาเจ็บปวดมากถึงขนาดผูกคอตัวเองแล้วนะแล้วปั๊มหัวใจขึ้นมานะครับนะก็มาถึงตรงนี้ได้แล้วก็ ทางคดีก็ช่วยแล้วล่ะนะตอนนี้ก็ต้องช่วยกันรักษาแผลในใจของน้องกับครอบครัวแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าที่มียอดหนี้อะไรเดี๋ยวก็ต้องว่ากันต่อไปใช่ไหมคะหลังจากนี้
ในส่วนที่ทางครอบครัวเนี่ยที่เขาไปกู้ยืมเนี่ย
ค่ะ
ก็เขาอาจจะต้องตั้งหลักแล้วก็ทำมาหากินลุกขึ้นมาสู้ครับอย่างน้อยมีหัวใจมีแรงที่ยังสู้ต่อได้ผมเชื่อว่า มันไปต่อได้แน่เจ้าหนี้ก็เข้าใจเห็นอกเห็นใจแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของ การลบรอยสักก็ต้องถามพี่ปิ่นแล้วว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรยังไงนะครับว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วันนี้ก็คือได้มาที่โรงพยาบาลเรือรักคุณหมอเป็นโนค่ะขออนุญาตถามในเรื่องของรอยสักที่เกิดขึ้นกับทางโรงพยาบาลเรือรักที่มีการช่วยเหลือกับรอยสักตรงนี้อย่างไรได้บ้างแล้วก็เราต้องใช้วิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็รอยสักลายเสือของน้องนะคะอย่างที่ทุกท่านน่าจะได้พอเห็นไปบ้างแล้วเนาะเป็นลายสักสีดำนะคะยาวประมาณ12นิ้วอยู่บริเวณหลังอะค่ะก็สำหรับรอยสักเนี้ยจริงๆสามารถรักษาได้นะคะด้วยเครื่อง Pico Discovery นะคะมันก็จะเป็นเครื่องที่ยิงลงไปแล้วก็จะไปทำลายเม็ดสีอะค่ะทำให้เม็ดสีมันแตกตัวแล้วก็จะทำให้รอยสักเนี่ยจางไปได้
อืม
80-90% เลยนะคะก็คืออาจจะเหลือเป็นรอยสีเทาๆได้บ้างเล็กน้อยอะค่ะก็ทั้งหมดเนี่ยต้องทำแล้วแต่ท่านนะคะก็คือ5ครั้งขึ้นไปอะค่ะ
อืม อืม
ปกติเนี่ยรอยสักประมาณนี้ก็คือต่อครั้งเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ20,000 บาทนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ค่ะ
อืม อืม
คุณหมอขาขออนุญาตถามในเรื่องถ้าเคสแบบนี้เนี่ยการรักษาต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันต้องทำอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือ5ครั้งขึ้นไปแล้วก็ทำห่างกันเนี่ยประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลาประมาณ6เดือนค่ะ
อืม
ค่ะก็คือจะค่อยๆจางลงในแต่ละครั้ง
ความถี่ก็คือเดือนละครั้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอคะหนูขออนุญาตถามนิดนึงว่าในเรื่องของการสักที่พี่กันเล่ามาส่วนหนึ่งอะค่ะในการสักนั้นมันอาจจะทำให้เสี่ยงเป็นอะไรยังไงบ้างคะทางกรณีทาง
ค่ะ
จากการใช้เข็มใช่ไหมคะ
แพทย์ ใช่ค่ะการใช้เข็มร่วมกัน
ค่ะก็ ใช้เข็มนี่คือเขาใช้เป็นเข็มเดียวกันเลยเหรอคะ
ตัวของเข็ม
น้ำยา
เขาฉีดแอลกอฮอล์ครับ
ค่ะ
แค่นั้นทำความสะอาดด้วยกันเอากระดาษชู่กับฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็หมึกหลังจากที่จิ้มเนื้อแล้วมาจิ้มหมึกเสร็จแล้วหมึกเหลือก็เอาไปใช้ต่อ
อืม อื ม
ไปจิ้มเนื้อคนอื่นต่อ
ค่ะจริงก็คือจริงๆที่ถ้าฟังตามเนี้ยก็คืออาจจะฟังดูไม่ปลอดภัยเนาะคะทั้งในเรื่องของตัวเข็มเองเนี่ยการใช้แค่แอลกอฮอล์ฉีดเนี่ยไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ 100%นะคะจริงๆจะต้องมีการ
อืม
sterile ที่ได้มาตรฐานนะคะอันนี้คือเรื่องของเข็มส่วนในเรื่องของหมึกเองเนี่ยจริงๆถ้าการใช้สักคนนึงแล้วเสร็จแล้วใช้เข็มมาจิ้มแล้วสักอีกคนนึงต่อเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะก็คือมีสิทธิ์ที่จะทำให้ติดเชื้อที่เป็นติดทางกระแสเลือดได้ค่ะ
อืม อืม
อย่างนี้เมื่อสักครู่นี้ที่คุณกันบอกว่าพอเราเจอเคสแรกที่เจอกับหมอผีกับพระมีอีก 2-3 เคส 4-5 เคสก็เจอกรณีเดียวกันอย่างนี้ทางโรงพยาบาลเลยรักจะ ช่วยแบบลบรอยสักให้กับน้องๆพวกเขาเพิ่มไหมคะอะไรคะ
ค่ะ
พิจารณาดู ค่ะอีก4-5เคสเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีลักษณะที่โดนรอยสัก
ที่
ก็มีอ่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะพี่กัน
ที่โดนเนี่ยเบื้องต้นนอกที่ยังไม่มามีอีก2คนครับ
ค่ะ
ที่ยังเจออยู่ในสภาพเป็นรอยเสือ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เป็นผู้หญิงครับคือ หมอผีเนี่ยถ้าทำพิธีน้ำมันพรายแล้วเนี่ยทุกคนจะถูกสัก
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
แล้วทุกคนก็เวลาเห็นก็ร้องไห้ครับทุกคนร้องไห้หมดเจ็บปวดครับ
อืม ค่ะ คือถ้าเขาเดือดร้อนไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยตัวของเขาเองอะค่ะเราก็ยินดีช่วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
สาธุครับอนุโมทนาสาธุเลยขอบคุณครับขอบคุณ
สาธุค่ะ
ตกใจไหมคะพี่ปิ่นขาพอเจอเคสแบบนี้ที่มันเป็นข่าวประเด็นหน้าหนึ่งเมื่อวานแล้วก็หลายๆสื่อให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาก
อืมก็จริงๆเราก็ช่วยคนมาหลายเคสแล้วนะคะเคสที่รุนแรงแม้กระทั่งไส้แตกที่เกิดจากการแปลงเพศมาพี่ก็มาแก้ให้นะคะรวมทั้งที่คุณกันเคย
ค่ะ
ครับ
พามาน้องที่อวัยวะเพศชาย
ครับ
นะคะก็คือเป็นเคสที่หนักๆเราก็ทำให้จมูกพังอะไรมาเราก็เต็มที่เต็มใจจะทำเคสรอยสักแบบนี้ค่ะก็เป็นของศูนย์สกินเลเซอร์ของโรงพยาบาลก็น่าจะแบบไม่ได้ตกใจอะไรถ้าถามคำว่าตกใจอะไรไหมเพราะว่าเราเคยทำที่เคสที่มันรุนแรงกว่านี้มานะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณกันขาอย่างนี้พอเราจะมีการเอาผิด ในความผิดของหมอผีกับพระมากน้อยแค่ไหนคะอะไรเงี้ย
คือตอนนี้เนี่ยเรารวบรวมผู้เสียหายตอนนี้ที่บอกมา6คนเนี่ยยังไม่ได้สอบปากคำเพิ่มก็เดี๋ยวทางตำรวจเขาอำนวยความสะดวกครับก็เดี๋ยวเขาไปสอบในสภ.ใกล้เคียงให้เลยนะเพื่อง่ายบางคนอยู่ไกลถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัวแล้ว ไม่สะดวกจะมานะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยได้แจ้งความครบองค์ประกอบเนี่ยของข้อกล่าวหาอาจจะเพิ่มมากขึ้นอาจจะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนความหนักหน่วงเนี่ยมันอาจจะหนักมากขึ้นอีกนะครับซึ่งก็ตอนนี้อยากให้ผู้เสียหายทุกคนใครที่ถูกหลอกแบบนี้ท่านออกมานะครับไม่ต้องอายอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมไปอีกทางด้านหนึ่งเลยนะคือเอาเรื่องของท่านออกมาเนี่ยดำเนินการกับคนแบบนี้จะได้ไม่ไปหลอกใครอีกนะครับ
แต่เขายังไม่โดนจับใช่ไหมคะ
ตอนนี้ถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วครับนะแต่ประกันตัวออกมา
อ๋อ
อ๋อ
ประกันตัวออกมาครับ
ค่ะขออนุญาตถามฝั่งคุณแม่ได้ไหมคะตอนนี้
ได้ค่ะ
สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างกับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ตกใจเล็กน้อยเรื่องสื่อ ก็มีทัวร์ลงนิดหน่อยถามว่าที่ว่าเขาบอกว่า ทำไมวกไปเวียนมาก็คือการทำพิธีวนๆไปเวียนมาจริง
ไม่จบสักที
ใช่ค่ะก็คือพิธีมันแตกถามว่าเวียนไปเวียนมาก็คือการเผาเงินก็คือมันก็ย้อนกลับมาจุดเดิม
อืม
อันนี้เรื่องจริงค่ะถ้าไม่โดนกับตัวไม่มีใครรู้จริงๆค่ะ
ก็คือว่ามันจะมีแบบว่า มีแบบตัวละครตัวใหม่มา แล้วก็พิธีที่ทำต้นครั้งแรกอ่ะ มันมาทำลายมาเอาฟันไปเอาฟันพอเอาฟันแม่ไป ไว้สับเปลือคนเนี้ยที่อยู่ยุงทลายเนี่ยมาเอาไป ว่าเคยต่อสู้อะไรกันใช้วิชาอะไรกันโดยที่ว่ามีพระ รวมด้วยแล้วก็พูดด้วย
อืม คือที่เชื่อก็คือพระ
ครับ
มาการันตีให้พอตอนแรกเนี่ยดูเป็นหมอผีมาตอนคนดวงตกอะเนอะใครหมอรักษาแล้วพ่อแม่ยังไม่ดีขึ้นก็หาที่พึ่งทางใจไอ้นี่ก็เอาจังหวะที่คนกำลังอ่อนปวกเปียกอะ
ครับ
มาหาจังหวะทำมาหากินนะแต่สิ่งที่มันทำให้เขาเชื่อเลยคือมีพระมาการันตีให้ว่าเอ้ยอันนี้มันเคยต่อสู้กับผีจริงเคยทำนู่นนี่จริงก็เลยทำให้เขาเชื่อแต่ถามว่าทุกวันนี้เขายอมรับว่าผิดพลาดไหมเขายอมรับนะ
ใช่ค่ะยอมรับจริงๆว่าหนูผิดพลาดไปแล้วก็ จะทำไงได้ถ้าคนผิดพลาดไปแล้วก็ยอมรับนะคะ
เท่าที่คุยกับผู้เสียหายคนอื่นๆก็คือว่าเรื่องเกิดจากพระคล้ายๆว่าพระเป็นคน
อืม
ครับ
หาเหยื่อให้หมอผี
ใช่
อืม
ตรงนี้ครับ
ทุกคนโดนมาจากพระหมดเลยค่ะ
ตอนนี้
อืม
ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ได้มาเจอคุณกันแล้วมาเจอโรงพยาบาลเรือรักกับคุณปิ่นกับคุณหมอเปโนรู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ว่าหนูต้องขอบคุณพี่กัดมากนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ปิดแล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนด้วยค่ะที่ว่าช่วยเหลือทุกอย่างเลยก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็คือคงขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
คืออยากให้ครอบครัวผมเป็นครอบครัวสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นครอบครัวสุดท้ายจริงๆครับ
ค่ะ แล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเหยื่อมันมีหลายเคสแล้วเขาข่มขู่มี40,000ที่โดนไป40,000แล้วเขาบอกว่าอย่าออกมาแจ้งความนะถ้างั้นเดี๋ยวเขาจะฆ่า
อืม อืม
อย่างกรณีวันนี้ที่มาที่โรงพยาบาลเรือรักก็คือเดี๋ยวทางโรงพยาบาลก็คือจะมีการลบรอยสักให้น้องแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ที่เคยสักกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ
สักอะไรนะนี่สักอะไรนะ
รับทรัพย์แต่ทรัพย์ออกไปหาเขา
อ่า
เขาอะรับไม่ได้นี่รับอืม
อ่า
จนทะเลาะกับร้านโต๊ะหมดเลยตอนนี้
อืม
ตอนนี้ขออนุญาตถามคุณแม่ดีกว่านะตอบแทนน้องว่าสภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น้องก็จะเศร้าๆหรือเล็กน้อยก็คือ ไม่อยากพูดกับใครแล้วก็ พอออกข่าวไปหนูก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ได้ให้เขาเรากินเราก็ไม่ต้องไปพูดกับใครหรอกลูก
อืม
ไม่เป็นไรเนาะ
แต่วันนี้ก็ถือว่าได้เยียวยาน้องเขาก็รู้สึกดีขึ้นไหมครับ
เขาก็บอกว่าดีใจค่ะ
จะ
เขาบอกว่ามันจะได้ออกไปจากจิตใจหนูค่ะแม่
คุณหมอเป็นโนขาเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นรอยสักจริงๆของน้องเขาแล้ว ในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องการรักษาคิดว่ายากไหมคะกับเคสแบบนี้
ค่ะจริงๆก็ยังดีนะคะที่รอยสักเป็นสีดำนะคะเป็นสีที่สามารถลบได้ก็คือใช้เครื่อง Pico Discovery ก็คือเป็น Gold Standard ในการรักษาเลยค่ะ
ค่ะ
80-90% รอยจางไปได้เลยค่ะ
มีตัวอย่างภาพด้วยนะคะ ภาพของการที่
อ๋อ
ลบรอยแล้วจะเป็นประมาณ
อ๋อเมื่อกี้
อ๋อ
ไหนใช่ค่ะ
มีหลังลบแล้วด้วยมีคน
ก็คือได้
อ๋อ
เคยลบแล้วด้วย
ประมาณ
อ๋อ
จางเกือบหมดนะคะ
แปลว่าอันนี้น่าจะเข้มกว่ารอยของน้องถูกไหมคะคุณหมอ
ของน้องก็เข้มประมาณ
อ๋อ
หมอคะช่วย ยกขึ้นนิดหน่อยค่ะ
อ่าอาจจะต้องขอ
ก็คือมีโอกาสหาย
คือ
80-90% เลย
ประมาณ90%
อืม
แล้วอย่างเคสที่เป็นที่ฝ่ามือของคุณพ่อคุณแม่ก็อันนี้จะง่ายกว่าไหมคะ
เหมือนกัน ก็มาเล็กกว่าค่ะแล้วก็เป็นสีเดียวกันก็คือจะง่ายกว่าเพราะเล็กกว่า
พี่กันข่าววันนี้เหมือนเราเป็นตัวเชื่อมให้น้องได้ลบแผลในใจออกไปด้วยแล้วก็ได้มาเจอคุณปิ่นด้วยยังไงบ้างคะ
ครับ ครับคนที่ต้องขอบคุณต้องเป็นทางเลอรักกับทางพี่ปิ่นแล้วก็ทางคุณหมอครับนะผมเป็นแค่คนโทรมาเองแต่คนที่ให้ความช่วยเหลือจริงๆคือพี่ๆเขาผมก็ต้องขอบคุณนะครับนะที่นอกจากจะผมเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมยังมีทางโรงพยาบาลที่ให้ความช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับก็อนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ปิ่นจะแถมทำจมูกให้น้องเป็น
อ่
ฮะ
กำลังใจให้
โอ้โห แถมทำจมูกให้ด้วยโอ้โห
า
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้น้อง
โห สุดจริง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 
เนาะจะได้ปลอบใจนะลูกจะได้มีชีวิต
โอ้โห
แต่หนูจะบอกว่าพี่กันนี่เหมือน
ใหม่ ค่ะ
แบบว่า
ฮีโร่ขี่ม้าขาวมาช่วยค่ะ
เนี่ยหนูจะพูด ฮีโร่ขี่ม้าขาวมาช่วยพวกครอบครัวหนูเลยจริงๆ
ฮีโร่
คนที่ช่วยคือนี่คนที่เดินมาเจอกัน
เหมือน
นี่พี่ๆเขาพี่แค่เป็นคนพามา
แบบทุกคนเขาพูดเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าไปเจอพี่กันเหมือนแบบ
ใช่
เหมือนผู้ชายที่ส่งมาโปรดเลยแบบทุกที่เลยไปไหนแบบทุกคน
ใช่
โอ้ฟังแล้วเขิน
รักหมดเลยอ่ะ
ใช่
เขาไม่เคยเหนื่อยเลยครับ
อะ
เขาไม่เคยเหนื่อยเลยนะเขาไปไหน
เป็นคนมี จิตใจที่ดี
คือ
อะเขาจิตใจดีมากเลย
มากค่ะ จิตใจดีมาก
เขาทำงานหนักเวลาไปเจอใครมาขอ
เขา
ค่ะ
ถ่ายรูปเขาก็ยิ้มตลอด
จะยิ้มตลอดนะคะ
เขินแทน
จริงๆค่ะหนูเห็นนะเขาไปตลอดเลยแล้วเขาไม่
เขิน
ใช่
เหนื่อยเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือเขาสู้ตลอดนะเขาลุยตลอดแบบโอ้เขาเอาแรงที่ไหนมาสู้หนูยังคิดเลย
ทั้งคู่เลยทั้งแฟนด้วย
ใช่
ใช่
พี่กันขา
หมี่เกี๊ยว
ใช่
พอหลังจากนี้เราอยากจะเตือนใน
ก็น่ารัก
ครับ
เรื่องแบบนี้ยังไงไหมครับเพราะหลายคนเอาว่าคนไทยก็ยังมีความเชื่อเรื่องการมูเตลูเรื่องการสักยันต์ชีวิตจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับ
เรา
โอ้
จะพิจารณายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากจะฝากเตือนนี้คือความเชื่อมันคู่กับคนไทยนะแต่เราต้องเชื่อโดยมีสติเชื่อโดยมีวิจารณญาณเราลองคิดดูดีๆว่าสักตรงนี้เราเรียกทรัพย์เนี่ยสักแล้วเราไม่ทำมาหากินเลยเนี่ยทรัพย์จะมาหรือเปล่า
ต้องฟังต้องฟังค่ะ
นะครับนะวันนี้หมอดูบอกว่าต้องทำพิธีเอาเงินใส่ห่อผ้าเผาไปให้เทวดาเผาไปให้ครูบาอาจารย์ถามจริงๆกับแบงก์กงเต็กกับแบงก์จริงเนี่ยมันต่างยังไงเวลาเผาเหมือนกันนะครับเชื่ออย่างมีสติ คนที่รวยเนี่ยไม่ใช่ท่านจะรวยขึ้นนะหมดเนื้อหมดตัวดูตรงเนี้ยตัวอย่างตรงนี้ไว้คนที่รวยเนี่ยคือหมอผี นะครับนะตั้งสตินะคิดเยอะๆนะครับโอ้ยผมไม่ขอโทษนะสักมือมันก็ความเชื่อระดับหนึ่งใช่ไหมไม่ได้ไปลบความเชื่อใครนะ แต่ผม มีความลับของคนสักมือนะแต่ผมอยากพูดคนสักมือถูกจับเรื่องยาก็มีนะผมอยากพูดไว้ก่อนนะเป็นอาจารย์น่ะ
มันมีใช่ไหม
มีครับนะ นะครับนะผม นะต่อผมงี้ผมแค่เตือนสติว่าต่อหน้าท่านนะเขาอาจจะเป็นอาจารย์ก็ได้แต่ตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นสาวปาร์ตี้ก็ได้นะเป็นหนุ่มปาร์ตี้ก็ได้ใช่ไหมครับก็นะเชื่ออย่างมีสติผมไม่ได้พูดแค่นั้นเชื่ออย่างมีสติครับ
อ่า
นะครับ
คุณปิ่นค่ะฝากอะไร ค่ะในสำหรับเคสนี้เพราะเราก็ช่วยเหลือ
ฝากรอติดตาม
เคสนั้นมาหลายเคสมากแล้วค่ะ
ค่ะก็ เราก็ ยินดีที่จะช่วยนะคะเวลาเขาไม่มีโอกาสนะคะพี่ยินดีที่สุดเลยแล้วก็น้องกันก็น่ารักมากนะคะค่ะก็ อย่างที่น้องกันบอกแหละค่ะว่าจะเชื่ออะไรเนาะมันก็สำคัญความเหนื่อยอยู่ที่ตัวเองค่ะความสำเร็จเนาะอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะคะแต่ว่าอะไรก็ตามค่ะมันตั้งตัวใหม่ได้เสมอ ถ้าใจเรายังสู้นะคะเนาะ อะไรไม่ต้องกังวลนะเรื่องที่ผ่านมานะลูกเดี๋ยวจะทำให้แบบชีวิตตัวเองแบบว่ามีกำลังใจขึ้นนะคะช่วยอะไรได้พี่ก็ยินดีนะคะค่ะ
น่ารักมาก
อ่ะคุณหมอนิดนึงทิ้งท้ายดีกว่า ถ้าใครแบบอยากลบรอยสักที่แบบ
อืม
เคยสักมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสักยันต์หรือว่าสักทั่วไปนะคะ ให้มาที่โรงพยาบาลเลอรักได้เลย
ค่ะก็ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เรานะคะก็คือใช้เป็นเครื่อง Pico Discovery ที่เป็นเครื่อง Gold Standard ในการลบรอยสักเลยนะคะเป็นเครื่องแท้แล้วก็ผ่าน US FDA แล้วก็อย.ไทยด้วยนะคะยังไงก็เข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ
เรามีเครื่องเลเซอร์ทุกชนิดค่ะที่เป็นเครื่องแท้นะคะมันจะได้ผล ที่ดีค่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ